เมื่อต้นข้าวเห็นพ่อ เดี๋ยวสิโอ๊ย
อ๋อ
เมื่อต้นข้าวเห็นพ่อกินนมเย็น ให้กินน้ำแน่ ให้ ให้ ให้กินน้ำแน่ กลืนน้ำลาย โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ว่า เอ้ยสิมีบุญได้กินบ่วะ อืมคือหอม หอมวะเย็นเว้ย ดูหน้าเริ่มงอนแล้วเริ่มเคืองแล้ว สิได้กินบ่วะ พ่อให้กินแน่ ให้กินแน่อู้คือเย็นสดชื่นแท้ว่า
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
อีหลีบ่
นี่ก่อนอื่น หนูหนูได้แค่สีนะหนูจะกินเยอะไม่ได้นะใช่ไหม นี่เราต้องเตรียมแก้วแบบนี้วันหลังทำกินเองอันนี้มีในตู้เย็น ใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ
ตู้เย็นอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอเคโอเค
ไป
ไป
ของหนูหยดเดียวพอเนี่ยนี่ใส่อย่างนี้ดูดูดู พอแล้วแค่นี้ก็เป็นสีละ
เป็นตาแซ่บแท้ว่า
ตามด้วย นม แพะรับบาป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟ้าวแน่ฟ้าวแน่ สิบ่ไหวแล้ว
เห็นไหมเป็นสีแล้วเนี่ย
โอ้ คือซ้ำกันเลยว่ะ อืม
เจ้า
อ่าเป็นตาแซ่บแห้งหลายเฮ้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 ยชนแก้ว
หนูต้องกินในนู้นเนี่ยหนูกินแบบนี้ไม่ได้นะหนูกลัว
ว้ายฟ้าวแน่ว้าย อืม
เพราะว่าใส่อีกนิดนึงนะ สีจะได้เข้มขึ้น เดี๋ยวเป็นเบาหวานนะไม่เป็นหรอก นิดเดียว
ว้ายนานๆเทื่อน่ะพ่อให้สดชื่นบ้างแหน่
เราก็ใส่ให้หมดเลย พืบ พืบ
เป็นตาแซ่บแต่ว่า
ยกช้อนให้เลย
อ้าย
เจ้าเจ้า
ฟ้าวฟ้าวพ่อฟ้าวแน่
เจ้าใส่น้ำแข็งก่อนจะได้เหมือนกันมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
เบิ่งคอยนี่
ใส่น้ำแข็งไปเอาน้ำแข็ง
อีหลีบ่
โอ้ตายเลย น้ำแข็งอยู่ในนี้นะ เวลากินนี่กินนมก่อนเดี๋ยวเพิ่งกินน้ำแข็งใช่ไหม
โอเค โอเค
เหมือนยัง หูรูดเลยเหมือนยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฟ้าวแม่พ่อฟ้าวแม่อุ้ยดีใจแห้งดีใจแห้ง ใครสีได้กินนมเย็นแล้วครับ
กินตรงไหน
เทื่อแรกในชีวิตครับ ว้ายฝ่ายา ฝ่าวพ่อฝ่าว ขอเบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู
สีมันยังไม่ได้เลยเนาะข้าวนะ
ว้ายจังใดก็ได้เบิดเลยพ่อมามามาแม่
ใส่อีกนะ ถ้าใส่เยอะจะหวานนะ
มา ว้ายค่อยสิบ่ไหวแล้ว
คนคนให้หมา ได้แก้วนี้มันสะอาดไม่เป็นไร เรากินร่วมกันได้เรา เพื่อนกัน เอาไหน ดูกันเอาไหนชี้
แหมอันไหนก็เอามาแม่โอ้ชี้ด้วย
เอาไหนเอานี้นะ รอก่อนนะอย่าเพิ่งกิน เดี๋ยว รอนะรอ รอ รอหนึ่ง รอสอง เสียงเสียงน้ำแข็งมารอไม่ไหวเลยเสียงน้ำแข็งมา
ว้ายเป็นตาแซ่บแท้ว่า โอ้ย
เจ้า
มีพอใจที่มันก็ดีส่ำนี้เนาะโอ้
ชนแก้ว
ย
ชนแก้ว
ซนซนซนได้สิเมานมเย็นแล้วว่ามื้อนี้
เมาทิพย์เรา
คือส่ำกันอีหลีบ่พ่อนี่
อืม
แม่สดชื่นแรงว่ะ
กินอะไรก็ได้กินด้วยนะ
ว้าย เกิดมาเป็นต้นข้าวนี่มันคือโชคดีแรงว่ะ
เออมันกินไม่หยุดจริงไหม ป๋องนึงก็น่ะนมอ่ะ
อุ้ยคือกระเด็นหมดเลยลูกเบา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 
เข้าแก้วเปล่า เจ๊ชนแก้ว อืม
ๆโอเคกินต่อโลด อืม
น้ำแข็งต้องมี จุกแน่จุกแน่ ลืมไปนมเยอะไปหน่อย
ว้าย ว้าย
เป็นไง สะใจไหม
ว้ายแซ่บแห้งครับพ่อแม่พี่น้องครับอุ้
โอ ยแซ่บเลียจมูกเลยอะ
้ย นมแพะแบบเย็นๆนมเย็นนี่นมชมพูนี่ถึกใจข้อยแห้งครับ
ชน
กินต่ออีกจักหน่อยก่อนค่ะยังบ่เบิดครับ เอ
เอ้ อคนกินอะไรมันกินนั้นเนาะ ดีอ่ะเลี้ยงง่ายอ่ะ
ใช่
สดชื่นไหม ลอง
สดชื่นแห้งครับ
ลอง ชนไปลุย
ไม่
เริ่มจุกละเริ่มจุกละ
<laughs>
เยอะไป
นมตั้งกระป๋องเลยเด้
เดี๋ยว
ไม่
พ่อลืมว่าหนูต้องกินทีละครึ่งกระป๋องมันป๋องใหญ่ไหม ปกติกินป๋องหารสองเนาะ
<laughs>
นั่งเลยนั่ง
เอามามาปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อยลูกเป็นไงกินนมเย็นวันนี้
เป็นไงครับ
ว้ายแซ่บแห้งครับพ่อแม่พี่น้องครับคันอยากให้ค่อยได้กินของดีๆมีประโยชน์แซ่บๆจังสิก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube ต้นข้าวหมาด็อกแด็กด้วยครับ ว้ายเดี๋ยวสิลอยไปกินต่ออีกจักหน่อยกันครับ มื้อนี้ขอลาไปก่อนเด้อครับเอาพ่อพ่อปิดกล่องน้ำแม่พ่อ
เดี๋ยวชนแก้ว ปิดกล้องชนแก้วกินโชว์ โอเค นะครับ ก็เฮ้ยไม่ใช่ หมาหมาเล่าต้องเอาเล่าจ้ะ อ่า
ได้เลยเนี่ย
<laughs> ไปแล้ว ผู้ใดมากกับกดไลค์กดแชร์ให้ต้นข้าวหมาด็อกแด็กเด้ออยากให้ต้นข้าวกินอีหยังก็บอกมาได้ครับเดี๋ยวสิพาเฮ็ดกินทุกอย่างเลยครับ ต้นข้าวแซ่บนัว โอเคไปแล้ว